กันเพื่อน อื้อหือ แม่กุ้งสด อย่างที่บอกกุ้งสดจริง ถ้าสดกว่านี้ก็อยู่ในน้ำแล้วล่ะ <laughs> อืม ดีนะฮะ แต่วันนี้ไม่ติดหวานนิดนึงแค่นั้นเอง แต่ก็หวานที่ไม่ได้หวานมากแบบหวานแบบรับได้อะนะ เคี้ยวก่อน อืม ปกติถ้าต่อกินต่อสั่งอะรสชาติมันจะจัดๆกว่านี้หน่อยแล้วก็ ต่อจะบอกเขาว่าไม่ใส่น้ำตาลเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่เขาน่าจะใส่แบบปลายปลายเขาเรียกว่าปลายช้อนนิดนึง อืม ต่อทีนี้แล้วกัน อืม มันหวานเหมือนเวลาเราใส่ไอ้เขาเรียกนะ เราใส่หอยดองอ่ะมันจะมีความหวานแบบเหมือนกันอะ อืม อือหือ